ในที่สุดผลเฮ่อหวานก็สุกเสียที
ผลเหอวานเหรอเนี่ย
คืนนี้เราจะเอามันไปส่งให้หออีหง
ได้ยินว่าผลไม้ฤทธิ์ยานี่แรงมาก สาวๆกินเข้าไปแล้วจ้า
ทำไมร้อนขนาดนี้ล่ะ
ระวังข้างหลัง แย่แล้วเป็นพิษเย็น ถอยก่อน
ท่านอ๋อง
ตามไปต้องจับเป็นไว้
ขอรับ
ดวงตาของข้า ใครอยู่ตรงนั้น
ร้อนจังเลย ไอติมแท่งใหญ่
เจ้าเป็นใครกันแน่
เย็นจังเลยเย็นจังเลย เหมือนไอติมแท่งใหญ่ กอดและสบายจัง
บังอาจนัก กล้าทำแบบนี้กับข้า
เย็นจริงๆเลยนะ
พิษเย็นนี่ทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ปล่อยข้านะ
ไอติมแท่งใหญ่ทำไมดุจังเลยล่ะยังดุอีกจะกินแล้วนะ
เจ้าจะทำอะไร กล้าลวนลามข้ากันหรือ
หวานจังเลย
ข้าไม่ใช่
ไอ้โรคจิตกล้าละเมิดฉัน ฉันจะดูให้ชัดว่าหน้าตาแกเป็นยังไง
คงอยู่แถวนี้แหละ
มีคนมาแล้ว คงไม่ใช่มาจับฉันกลับไปมั้ง
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง
มือสังหารล่ะจับเป็นไว้ได้หรือไม่
ท่านอ๋องจับตัวได้3 คนส่งค่ายทหารสอบสวนแล้ว
ดีแล้วหญิงเมื่อครู่เล่าทำไมหายตัวไป แถมยังพาจี้หยกของข้าไปอีก ช่างเถอะ รอให้ศึกนี้ชนะเสียก่อนข้าค่อยไปตามหาเจ้า
ท่านอ๋องท่านอย่าบอกนะว่าท่านถูกลวนลามละมั้ง
พูดไม่รู้เรื่องระวังข้าจะตัดลิ้นทิ้ง
ไอ้ผลเฮอฮาวานี่มันแย่จริงๆ ฉันเก็บความบริสุทธิ์ไว้ตั้ง20 กว่าปี แต่สุดท้ายเสียไปโดยไม่รู้เรื่องแบบนี้นี่นะ มืดเกินไปก็ไม่ได้เห็นชัดว่าคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าฝีมือเขาก็ไม่เลวเลยล่ะ อย่างน้อยฉันก็ไม่เสียเปรียบ
สั่นซื่อ เจ้าช่างกล้าดีนี่นะ อุ้มท้องสายเลือดราชวงศ์แท้ๆยังกล้าหนีออกจากจวนอ๋องเองอีก ไม่เห็นหัวราชสำนักเลย เจ้ายอมรับผิดหรือไม่
ตายแน่ นี่เธอจะฆ่าฉันแล้วใช่ไหม เสด็จแม่โปรดอย่าได้กลิ้ว หม่อมฉันก็มีเหตุผลเพคะ วันที่หม่อมฉันออกจากจวนอ๋อง เป็นเพราะคิดถึงท่านอ๋องเกินไป เลยอยากไปเซ่นไหว้ที่ดงเมเปิลซึ่งท่านอ๋องโปรดปรานที่สุด ถึงเผลอเสียกริยาไปชั่วขณะเท่านั้น
พูดได้ดูดีจริงๆเลยนะ เสด็จป้าเพคะ นางหนีหัวซุกหัวซุนออกไปต้องมีเงื่อนงำแน่เพราะว่าไปเซ่นไหว้ ข้าว่านะ นางต้องแกล้งทำท้องแล้วหลอกพระองค์ เรื่องฉาวกำลังแดงออกมา จึงจำต้องทำเช่นนี้ นางหลอกลวงพระองค์ ดูหมิ่นกฎหมายแผ่นดิน ตามกฎของต้าฉี ต้องโทษประหารล้างตระกูล
นี่ใครกันอีกล่ะเนี่ย มาจ้องจะเล่นงานฉันขนาดนี้ นี่มันบทนางร้ายชัดๆเลย
เสด็จป้า ในเมื่อนางยืนยันว่านางท้องแล้ว งั้นตรวจสอบตรงนี้ไปเลย ตอนนี้หมอหลวงก็รออยู่หน้าจวนแล้ว จริงหรือเท็จ ตรวจดูก็รู้ทันที
ตามหมอหลวงมา
แย่แล้วแย่แล้ว ครั้งนี้ไม่รอดแน่ๆ ก็เพราะนางชาเขียวนี่
หมอหลวงเป็นไง นางแกล้งตั้งท้องใช่ไหม
กราบทูลฮองเฮาพะยะค่ะชีพจรเต้นดุจมณีลูกกลมกลิ้ง เป็นชีพจรสตรีมีครรภ์
ว่าไงนะ ฉันนี่ท้องจริงๆเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไง หรือว่า วันที่ในป่าเหรอ โชคดีที่เด็กคนนี้มาถูกเวลา ช่วยให้ฉันรอดตายมาได้ ถึงยังไงสามีฉันก็ตายสนิทไปแล้ว ตอนนี้ฉันบอกว่าเป็นลูกของเขา ก็คือลูกของเขานั่นแหละ ขอให้เสด็จแม่โปรดพิจารณาด้วยแม้หม่อมฉันจะผิดแค่ไหน แต่ลูกคนนี้เป็นสายเลือดของท่านอ๋องจริงๆ ถ้าเสด็จแม่ไม่เชื่อ งั้นหม่อมฉัน ยินดีตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
เร็วเข้าเร็วเข้าใครมาก็ได้ ตั้งแต่วันนี้ต้องดูแลพระชายาให้ดี หากมีพลาดแม้แต่นิดเดียวข้าจะเอาเรื่องพวกเจ้าแน่
พะยะค่ะ
เพคะนางนี่แม้แต่ข้าก็ไม่เคยแตะมือพี่หวยจือเลยนะ แกกลับท้องลูกเขา
คิดจะเล่นงานใช่เหรอ แกยังอ่อนนักละ วันสบายของฉันกำลังจะมาถึงแล้ว แกล้งให้เธอโมโห <laughs> ลาลาลา <laughs> ชีวิตสบายเหลือเกินนะ <laughs> บทละครทะลุมิติของพระชายาไม้สุดยอด
พระชายาพะยะค่ะข่าวดีข่าวดีได้ข่าวว่าท่านอ๋องยังไม่ตายกลับมาแล้ว ได้ยินว่าคืนนี้ท่านอ๋องจะกลับจวน
จะว่าอะไรนะ ตอนนี้เรื่องมันถอยไม่ได้แล้ว สู้ใช้แผนตอบโต้ไปเลยดีกว่า แค่ปิดเรื่องตั้งท้องไม่ให้ท่านอ๋องรู้ แล้วหาจังหวะมีสัมพันธ์กับท่านพอผ่านไป 2-3 เดือน ค่อยสร้างเหตุให้ดูเหมือนคลอดก่อนกำหนด คราวนี้สายเลือดราชวงศ์ก็จะกลายเป็นของจริง <coughs> อะแฮม <coughs> วันนี้ที่เรียกพวกเจ้ามา ก็เพราะมีเรื่องสำคัญอยากฝากฝัง หากท่านอ๋องกลับมาเมื่อไหร่ ข่าวดีเรื่องข้าตั้งท้อง ก็ขอให้พวกเจ้าช่วยเก็บไว้ก่อนนะ ช่วง3 เดือนแรกสำคัญที่สุด ถ้าทำให้คนรู้มากไปแล้วเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมา พวกเจ้าคงไม่อยากเห็น ท่านอ๋องต้องเสียลูกไปใช่ไหม ถ้าข้ารู้ว่ามีใครปากไม่ดีแล้วพูดมาก ข้าจะทำให้พวกเขารู้ซึ้งเลยว่าอะไรคือคำว่า พูดมากปากมีภัย เพคะ เรียบร้อย ดุขึ้นอีก ถ้าดุขึ้นอีกข้าก็จะกินเจ้า
你逆着方向，我看不清。
ข้าจะตามหาเจ้าได้ยังไง
ท่านอ๋องพะยะค่ะพระชายาทูลถามหลายรอบแล้วเรียกท่านกลับห้องไปพักผ่อน
ข้าพักผ่อนอยู่ที่ห้องหนังสือ บอกนางไป ต่อไปไม่ต้องรอข้าอีก ข้าจะไม่เข้าไปห้องของนาง คนที่ข้าสั่งให้ไปตามหาให้ มีข่าวอะไรบ้างไหม
ท่านอ๋อง เรื่องนี้จัดการยากจริงๆท่านเองก็อธิบายไม่ถูกหน้าตาของผู้หญิงผู้นั้นเป็นอย่างไรแค่บอกว่าอยากหาหญิงที่มีปานรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ไหลแต่ปานแบบนี้น่ะอยู่ที่ลับของผู้หญิง
ข้าจะตามหาเจ้าได้ยังไง
ท่านอ๋อง ท่านชายามีท่าทีแปลกๆพูดบ้างหัวเราะบ้างเหมือนโดนผีสิงเลยพะยะค่ะโดนผี
เซินอินอิน ขอให้ท่านอ๋องราชการราบรื่น ขอให้ทุกคนในเจินอ๋องอยู่ดีมีสุข ข้อที่3ขอให้สามีภรรยาสามัคคีรักกันดี เด็กน้อยเอ้ย ฉันนี่นะอ้อนผู้ชายขั้น10ได้เกรดเอมาด้วยล่ะ เริ่มบทจริงแล้ว ท่านอ๋องเพคะ หม่อมฉันไม่ทราบ ว่าท่านอ๋องจะเสด็จมาเพคะ
นางก็คือเสินอินอินที่เสด็จพ่อพระราชทานสมรสให้ข้าคิ้วตานี่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นี่ก็คือสามีที่ฉันได้มาฟรีๆ หน้าตาก็ดูดีอยู่ แต่ทำไมรู้สึกคุ้นๆ กับบุคลิกนี้จัง
พระชายาทำอะไรอยู่ที่นี่
ท่านอ๋องเพคะ หม่อมฉันได้ยินมาว่าขอพรกับโคมลอยแม่น้ำได้ผลดี เลยตั้งใจจุดให้ท่านดวงหนึ่ง ขอให้ท่านอ๋องมีเส้นทางราชการที่ราบรื่น สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคภัย
นางตั้งใจถึงขนาดนี้ แต่ข้าก็มีคนในใจอยู่แล้วย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนอื่น พระชายามีน้ำใจก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ไปแล้วเหรอ ไม่ได้ เปลี่ยนแผน B แล้วกัน ท่านอ๋องช่วยข้าด้วยไหมคะ
今生吻过你眉目，是我的救赎。别哭，握过你手心纹路，风雪不冷酷。
โอกาสมาแล้ว
ไม่ได้ข้ามีคนในใจอยู่แล้ว
ตายจริง แบบนี้ก็ไม่ติดกับอีก หรือว่าไม่ได้กันแน่เนี่ย
พระชายา พระชายาตื่นเพคะ ท่านอ๋องรออยู่ที่หน้าโถง ให้ท่านเข้าเฝ้าในวังเดี๋ยวนี้กับฮองเฮา
จะว่าอะไรนะ ให้ไปพบฮองโหเหรอ กลัวอะไรก็เจอเข้าจบได้สิ ถ้าเผลอให้ฮองเฮารู้เรื่องตั้งท้อง เกรงว่าจะไม่รอดถึงคืนนี้ ก่อนเข้าหอห้ามเจอฮองโหเด็ดขาด ต้องเสี่ยงอีกทีแล้วกัน โอ๊ยตายแล้ว ท่านอ๋อง รถนี้ กระเด้งแรงจังเลยนะ
ลุกขึ้น
เจ้าค่ะ
เซินอินอิน เจ้ารู้หรือไม่ว่า
อย่าเพิ่งพูดอะไร จูบข้าสิ
ไร้ยางอายจริงๆ แม้เราจะเป็นคู่แต่งที่ฮ่องเต้พระราชทานให้ แต่ข้าไม่เคยมีใจให้เจ้าเลยสักนิด
แกคิดว่าฉันมีใจให้แกหรือไง ถ้าไม่ใช่เพื่อเอาชีวิตรอด ใครจะไปสนใจแกล่ะ
เราหย่ากันเถอะ
อย่าเหรอ อย่าเหรอ สวรรค์ช่วยฉันแล้ว ถ้าได้หย่าจริงๆแล้วก็ได้ออกจากจวนอันโหดร้ายนี้ ฉันก็จะอยู่อย่างสบายเสียที
เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าจะกราบทูลฮ่องเต้ด้วยตัวเอง เรือนพักฝั่งตะวันออก ทองพันตำลึง พร้อมผ้าไหมหยุนเสียจินร้อยพับจากบรรณาการปีนี้ ทั้งหมดมอบให้เจ้า ถือเป็นการชดเชย
ต้องกลั้นหัวเราะไว้ ห้ามหัวเราะเด็ดขาด
เรื่องนี้ข้าตัดสินใจแล้ว เจ้าไม่ต้อง
หม่อมฉันยินดี หมายถึงว่า หม่อมฉันเพคะ รู้ฐานะตัวเองต่ำต้อย เรื่องหย่าก็ขึ้นอยู่กับท่านเพคะ ท่านอ๋อง ถ้าจะหย่ากัน งั้นก็รีบจัดการเถอะเพคะ เสด็จแม่นั่นเราก็ไม่ต้องไปแล้วดีกว่า หม่อมฉันจะรีบกลับไปเก็บของเพคะ
ดี กลับจวนอ๋อง
เรียบร้อย ตราบใดที่ไม่เจอฮองเฮา ความลับที่ข้าท้องก็จะไม่ถูกเปิดเผย ขอแค่ผ่านวันนี้ รอให้เอกสารหย่าตกมาถึงมือ ข้าก็จะไปให้ไกลที่สุด ฮองเฮามาทำไมกันเนี่ย ตายแล้วสิ คราวนี้ไม่รอดแน่
พี่หวยจือ ในที่สุดพี่ก็กลับมาแล้ว ข้าเป็นห่วงแทบแย่เลย น้อยแก คอยดูนะ พี่หวยจือเป็นของข้านะ
เสด็จแม่
หวยจือขอบคุณสวรรค์จริงๆเจ้ากลับมาโดยปลอดภัย เสด็จแม่ดีใจมาก วันก่อนเสด็จแม่ร้องไห้ทุกวันโชคดีที่ฟ้าคุ้มครองราชวงศ์ตอนนี้ ยิ่งกว่านั้นยังถือเป็นโชคสองชั้น
อย่าพูดอะไรอย่าพูดเลยข้าขอร้องล่ะ
พระชายานะ ตั้งท้องลูกของเจ้าแล้วล่ะ
แย่แล้ว
ลูกของข้าเหรอ ข้ากับเจ้าไม่เคยนอนด้วยกันเลยนะ แล้วลูกของข้าจะมาจากไหนกันล่ะ
ไม่เคยนอนกันเลยหรือ ใจกล้าหน้าด้านเหลือเกินนะไอ้เจ้าสนถึงกล้ามาหลอกข้าเหรอ
ข้า
หญิงต่ำต้อยไม่รู้จักยางอายกล้าแกล้งทำเป็นว่าท้องอ้างว่าท้องกับสายเลือดราชวงศ์ ท่านป้าผู้หญิงไร้ยางอายแบบนางคนนี้สมควรถูกประหารทันทีไม่งั้นต่อไปใครจะเคารพในอำนาจราชวงศ์อีกวันนี้นางกล้าแกล้งอ้างว่าท้องสายเลือดราชวงศ์พรุ่งนี้นางก็กล้าวางยาท่านอ๋องตัวก่อปัญหาแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้หรอก
ข้า
ใครก็ได้
พะยะค่ะ
ลากนางบ้านี่ลงไป เฆี่ยนจนตาย
ไม่
เสด็จแม่เดี๋ยวก่อน เรื่องทั้งหมด ยังไม่ชัดเจนเลย ถ้าฆ่านางไปแบบนี้ เกรงว่าจะยิ่งเสียความน่าเชื่อถือมากกว่า ถ้าอย่างนั้น จับนางเข้าคุกหลวงก่อน สอบสวนให้ละเอียด พอรู้ความจริงกระจ่างก่อน ค่อยจัดการก็ยังไม่สาย
ก็เอาตามเจ้าแล้วกัน ลากตัวไป
นี่ข้าได้บทละครบ้าอะไรมาเนี่ย คนอื่นทะลุมิติมากินดีอยู่สบายแต่ข้าทะลุมิติมา กลายเป็นรับโทษตายแท้ๆ
เซินอินอิน
เจ้ามาที่นี่ทำไม
ข้าเคยเตือนเจ้าตั้งแต่แรกพี่หวยจือจะไปสนใจหญิงแพทย์สยาแบบแกได้ยังไง
แม่หญิงซ่องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนี้ กลัวว่าแม้แต่ผู้หญิงแพทย์สยาอย่างข้ายังสู้ไม่ได้เหรอมั้ง
ก็แค่บุตรสาวต่ำต้อย คู่ควรเทียบกับข้าได้ยังไง
ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ามีความสุขแน่ เสียหวยจือ ไม่ต้องการแก
ไอ้นางบ้า ใกล้ตายแล้วยังกล้าปากแข็งอีกนะ
เสียหวยจือ ไม่ต้องการแก
แกผู้ไร้สาระ พี่หวยจือไม่เอาข้าได้ยังไง เราเป็นบุพเพสันนิวาสตระกูลเราก็เหมาะสมกัน
เซี่ยหวยจือ ไม่ ต้องการ แก
ไอ้นางบ้านี่นะ นี่แกกล้า ใครก็ได้ เอาแส้มา วันนี้ข้าจะฟาดให้เนื้อตัวแกเละเลยเชียว กล้าใช้วาจาหยาบคายกับข้า
เจ้าอยู่ไหนกัน
ท่านอ๋อง นี่คือของนางผู้ต้องโทษสันซื่อตรวจนับเสร็จสิ้นแล้ว ท่านอ๋องก็รักพระชายาอย่างลึกซึ้งทำไมยอมให้พระชายาทนทุกข์ในคุกได้ล่ะ จะไปรู้ได้ยังไงว่าท่านอ๋องรักพระชายาภาพวาดบนโต๊ะท่านอ๋อง เจ้าเห็นหรือยังปานรูปพระจันทร์เสี้ยวที่บ่าเหมือนกับที่อยู่บนตัวพระชายาเป๊ะเลย
หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าว่าบนร่างของพระชายาก็มีรูปพระจันทร์เสี้ยวหรือ
ทูลท่านอ๋องเพคะบ่าวเป็นคนดูแลพระชายาตอนอาบน้ำเคยเห็นกับตาว่าบนร่างพระชายาก็มีปานรูปพระจันทร์เสี้ยวเหมือนกัน
นั่นมัน จี้หยกของข้าเอง ของสิ่งนี้เป็นของพระชายาหรือ
เพคะ
คนในวันนั้น คือนางเอง ใครก็ได้ รีบไปที่คุกเดี๋ยวนี้
กลัวแล้วเหรอ ข้าจะบีบแกให้ตาย ง่ายยิ่งกว่าบี้มดตัวหนึ่ง วันนี้ข้าจะให้เจ้ารู้เลยว่า อะไรคือความทุกข์ทรมานยิ่งกว่าความตาย พอแกตายแล้วล่ะก็ข้านี่แหละจะเป็นพระชายาพระชายา ตำแหน่งฮองเฮาในอนาคตก็ต้องเป็นข้าเท่านั้น รวมทั้งลูกเสนียดในท้องแกด้วย วันนี้ข้าจะทำบุญสักหน่อย ช่วยกำจัดมันให้แกเอง
ท่านอ๋อง
ข้าสั่งให้เจ้ารีบไปคอยดูแลพระชายาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมกลับมาคนเดียวล่ะ
แม่หญิงซ่งอยู่ในคุกใช้ไม้กับพระชายาพะยะค่ะข้าน้อยไม่กล้าขัดแม่หญิงซ่ง
ซ่งอี้เหยา แกกล้าหาญเลยนะ
กลัวแล้วใช่ไหม
เซี่ยหวยจือ ไม่ต้องการแก
ไอ้นางบ้า สมควรที่จะให้คนทั้งบ้านทั้งเมืองเหยียบย่ำ จับมัน
อย่ามาแตะต้องข้านะ ไปให้พ้น อย่านะอย่า
เฮ้ยเฮ้ยจับมันไว้ เฮ้ย
ไปให้พ้น
อุ้ย
อย่ามาแตะต้องข้า
พวกแกตาบอดหรือไง ใครกล้าแตะต้องพระชายาของข้า